วันนี้เราจะมาทำ เครื่องหยอดไอเทมกัน อุปกรณ์เตรียมมี ไม่มากหาได้ง่ายๆ แต่มันต้องใช้รวมกับปลั๊กอิน ดูดของเข้ากล่องด้วย
เสียงเหมือนผู้ชาย
ก่อนอื่นหาอุปกรณ์ทั้งหมดก่อน มีอะไรบ้าง ลืมแล้ว ใช่ แล้วก็น้ำ ครบยัง ยังไม่ครบ แล้วก็ไอ้นี่ แล้วอันนี้เลือกอะไรก็ได้อุปกรณ์ที่ต้องการใส่ลงไป เพื่อให้แลกออกมาเป็นอย่างที่ต้องการ ก่อนอื่น โอ้ยแหลก วาง หินไว้ 4 5 6 7 อันนี้ไม่นับอ่ะ อันนี้ วางพอให้ มันถึงจุดที่ต้องการ เดี๋ยวจะเอา ปลั๊กอินดูดของเข้ากล่องให้ ตรงลิงก์ด้านล่างด้วยก็แล้วกัน วางกล่องไว้ตรงนี้ และคลิกขวาตรงกล่อง แล้วคราวนี้ถ้าสมมติเวลาเราโยนขวานไป มันก็ดูด มาต่อ ปึ๊บปึ๊บ ต่อสายเลสโตนมาทางนี้ ทางนี้ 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 ไปเรื่อยๆ <coughs> เอาแบบกบเกลื่อนเลย ถ้าแบบกบเกลื่อนก็ เอาไว้ตรงนี้ เอาเนี้ยไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน เอากบเกลื่อนแบบลึกกว่านี้ ไดมอนด์ไว้ข้างใน แล้ว ปิด ปิด วางไว้ วางไว้ โอเค เราจะมาลองกัน เดี๋ยวเอาอันนี้ให้รู้ว่า ตรงนี้เป็นตรงรับไอเทม เรียบร้อยแล้ว เราลองโยนไอเทมไป แล้วดู สังเกตรอ ตึ๊ก ออกมาดิ นี่ สำเร็จแล้ว แค่เนี้ย ง่ายๆ นี่ครับ โยนน้ำไป ของตก แล้ว redstone ทำงาน ปึ๊บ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 ไป ของอยู่เข้ากล่อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออกมาเป็น diamond แค่นี้แหละ ขอจบคลิปเพียง